ยืนให้เห็นเลยแหละ
โอ้
นี่บางก็หวากอยู่
ครับ
เห็นขางเลยบ่แม่นเห็นบ่ตัว
อืม นี่ครับ FC ผมหลักฐานยืนยันปู่ธุดงค์สายเหนือนะครับเนาะให้มาตั้งแต่ต่องวดผมครับ FC ผมคือ เลข6ตัวแล้วก็มาให้เลข2ตัว นะครับมา224นะครับว่ามันกลับเป็น422เพื่อว่าเป็นกลับ0880นะครับ FC ผมแต่ที่จริงแล้วเพิ่นให้6ตัวถือมาตั้งแต่ ต่องวดนะครับเนาะ FC กับผมนะ572213ครับ FC ผมเข้า3ตัวตัว เลข6ตัว เข้า3ตัวตัวครับ FC ครับผมเพิ่นบอกให้กลับ เพิ่นบอกให้กลับเพิ่นก็สิกลับ227ตัวเนาะครับเนาะ อันนี้คือหลักฐานยืนยันงวด ที่ผ่านมาเลยครับเด้อ FC ครับผมชัดเจนเนาะครับเนาะ ชัดเจนอยู่ครับ FC ครับผม ภาพเสียงชัดเจนบ่ครับ FC ครับผมคอมเมนต์มาบอกนะครับเนาะสิเสียงหายคือมือนั่นเด้ อยู่ซื่อเสียงหายไป คุยกันอยู่เลยเสียงหายไปครับ FC ครับผม 572213ครับ FC กับผมมาเข่าเลขชุด6ตัว
เพิ่นละมาเบรกก่อนค่อยเลยมาเขียนไว้เนี่ย
เออ
มาเขียนไว้แต่ว่า เพิ่นบ่ให้เบิ่งก็เลยบ่ให้เบิ่งเลย
โอ้ครับผม
โอ้ 227 224พี่น้อง
อืม
ให้ค่อยให้แต่224
เออ
เพิ่นให้ปิด
ปูก็เลยมาว่ามันเพิ่นบอกให้กลับ โค้งสุดท้าย
นั่นแหละเพิ่นซะเลยดิ
อืม เออ
เพิ่นซะเลขกัน
เออสะเลขสะ เพิ่นก็เลยว่าให้กลับ
เลขซะ บ่เพิ่นบ่ให้เฮาเลย
อืม เออ
ไปก็เลยบ่ได้ออกกัน
โอ้ครับผม
เข้าใจพอ
อืม
227นะเต็มๆเลยแหละ
เออ ครับผมอืม
ข่อยก็บ่กล้าคือกันน่ะเนาะ
เออ
เพิ่นบ่ให้แล้วเนาะ
<laughs>
เพิ่นคิงลูกหยาบๆเว้ย
อืม ครับเอาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาว่าจังไหนเนี่ยปู่ เพิ่นให้ต่องวดบ่ อืม
ก็สิพาเอาอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ
สิพาเอาในต้นนั้นน่ะต้นนั้นๆสี่พระองค์
หือ
ต้นไม้สี่พระองค์
โอ้ต้นไม้สี่พระองค์นี่ที่อยู่นำกันนี่เพิ่นอยู่ต้นเพิ่นอยู่นี่ติ
นั่นน่ะ อยู่หันละนาคเด้มันเป็นนาค
โอ้เพิ่นเป็นนาค เออปู่ก็ว่าอยู่เพิ่นเป็นนาคมาเนาะ
นาคมาเป็นคนน่ะนะ
เออเป็นคนแต่ว่าบัดออกมานี่เป็นนาคเป็นคนออกมาแต่ว่าอยู่นี่นี่เป็นพุ่มของนาค
แม่น แม่น
โอ้ครับผม
มาตามใจห้อง
อืม
บอก
ครับ
ที่มารักษาต้นน้ำ
อืม อืม โอ้ปู่สิขออยู่หันให้ต่องวดเลย
แม่นขอมื้อนี้ละเดี๋ยวไป
อ๋อ ขอมื้อนี้เลยติ
ขอนำกัน
อืมครับผม
ไป อ่อนน้อมยัง สำหรับคำหยาเพิ่นเนาะ
ครับผมแม่นนี่ดอก
บอกให้พิธีกรรมให้เพิ่น
ลูกหลานก็บ่ได้ล่วงเกินเด้อปู่เด้อก็จักได้เข่งๆให้ FC เพิ่นนั่นล่ะเนาะก็อยากเฮ็ดให้สร้าง อืม อย่าปิดอย่าบังลูกหลานเถอะปู่เอ้ย
นั่นแหละ
อืม
เพิ่นให้ข่อยยามใดนี่คนเก่งข่อยจะลุกหยาบยาม้
โอ ครับผมอืม อืมอืม
เพราะว่ามันเวลามันนิ่ง มันเนี่ยมันนิ่งแล้วบัดนี้เฮาไปย่างเบิ่งบ่อนใดมันสิคือแหน่
อืม ครับ
มันคืออยู่สองจุดแต่ไปเอานั่นก็
อืม อืม
ต้นกอต้นหนึ่ง
อืม
เอ้ยต้นแค้นต้นบากเบิ่ง
อืมครับผม
อันนั้นแม่ตะเคียนมาเทียม
โอ้
โอ้ นี่ขึ้นมาเลย
แม่ตะเคียนเพิ่นขึ้นมาเลย
โอ้ยใส่สูทเขียวงามคือหยังนี่
เท่โอ้
โอ้โห
อืม
ข่อยมาเด็กๆคนนั้นเจ้านี่
โอ้
ข่อยมานั่งอยู่นี่นะมานั่งพิจารณาเบิ่ง
อืม
เพิ่นคือบ่ให้เฮาว่าเลี้ยวไปเลยใส่สูทเขียวงาม
โอ้
ผาดสบายนะ
โอ้ผาเบียงครับผม
<laughs>
ผาสบายเต้ผาสบายเบียง
สีเขียวเลย
ครับอืม
คือสีกาแฟนี่นะ
โอ้ครับผมอืมครับอืม
เอ้า ที่แรกแม่นใบใหม่บ่หรือแม่นคนตัว
โอ้
ที่แรก
ไม่ยืนเห็นปานนั้นเลยบ่ปู่
<laughs> ฮะ
ยืนเห็นปานนั้นเลยติ
ยืนน่ะเห็นเลยแหละ
อืม
นี่ในบางก็หวากอยู่
ครับ
เห็นขางเลยบ่แม่นเห็นประตูได้เห็นขางเห็นภายหนึ่งอะนะ
อืม โอ้โอ้ครับผมเห็นแต่ผาเบียงเพิ่นน่ะ
ภายหนึ่ง
โอ้
เห็นครึ่งหนึ่งว่าต่อไปมันเป็นคน
ครับผมอืม
บานนี้ก็เลยว่า มันก็กโอ้ป่าใบอันนี้ มันมีแต่แม่ตะเคียนแหละคิดอยู่
โอ้ผ้าใบสีเขียวมีแต่แม่ตะเคียนมาที่ปู
ปลาสบายแบบนี้ติ
แม่น
อืม
เคยเห็นอยู่ลพบุรี
ครับผมอืม
ครับผม
ที่เขามาพาดนั่นนะ
อืม
เขาหลายที่เป็นองค์เป็นร้อยเป็นพันคนเนาะ
ครับ โอ้
อยู่อันลพบุรี
ครับผมอืม อืม
เคยสัมผัสได้
เออ
ก็ไปอยู่ไอ้นั่นนะเขาสัมผัสออกมา
อืม
อยู่ กระบี่
อืม
อยู่กระบี่นี่ ซื้อเดือน คนที่ซื้อเดือน
อืม อืม
ว่า อาจารย์เจ้าขา
อืม
หนูสัมผัสได้นะ หนูก็มีองค์ว่านะ
โอ้อืม
<laughs> บัดนี้เพิ่นสัมผัสออกมานะเพิ่นว่า อ้าวมีไม้ตะเคียนนี่เพิ่นว่า
โอ้
เขารู้ได้ยังไงเขาอยู่กับบี
ครับผมอืมอืม
<laughs> เขาอยู่กับบีเพิ่นนี่
อืม
แต่ว่าเราตายเพื่องล่ะ คนอายุ60
อืม
63 64นะคนนะ
โอ้ครับผม เพิ่นมาเว้าให้ผมสำนั่นบ่ปู่
โอ้เพิ่นว่า ถ้ามันเว้าคือเก่านั่นเหยียบรถมันถิ่มอยู่เพิ่นว่า
โอ
โอ้้
ตีนซ้ำนี่ซ้ำกุกบากนี่
โอ้โอ้
มือโอ้ยข่อยเลยว่าโอ้ เขาบ่รู้จักหยังผู้เอ้ยว่า
อืม
<laughs> ธรรมดาละเพิ่นก็
ครับ
ปากโลกไปจังซั่นดอกก็เลยอ่อนน้อมเพิ่นนั่นนะ
<laughs> อืม โอ้
จังใดก็ผู้เอ้ยขออโหสิกรรมเด้อลูกหลานเพิ่นบ่ได้มาล่วงเกินอีหยังดอกก็เลยว่าจังซี่
ครับผมอืมเออ อืม
โอ้
โอ้คนที่รู้หยาบเด้เพิ่นเว้าให้เมื่อคืนนี่โอ้ย
เหยียบรถถิ่มเลยว่าติปู
โอ้
แม่เพิ่นมาให้
อย่าเว้าคือเก่านะ
เออ
ของเพิ่นมาเทียมเด้ช่วงนั้น
เอ้
ช่วงพ่อสวัยถามมันนะ
เออ ครับผม
เพิ่นเทียมข่อยอยู่เนาะของออกมาจากหันเนาะ
อืม ครับแม่นครับอยู่ใกล้ๆนึงว่าติ
อย่างไป ไกลๆเพิ่นกำลังเทียมอยู่โอ้โห
ครับ
ว่าจะขอให้สองจุดด้วยกัน มาจุดนี้เป็นจุดแรกครับ
มากิจิสารวาทิกรรมโกพิโกมหาปัญโยปริปัญโยปัญโยปิโกยังปรมังสุขังสุตาวุสาสมาสุตาสามา โอ้ มันนี่ลูกเต้าเราหลาน เพิ่นมาจากไกลเพิ่นอยาก มีโศกมีดวงเพิ่นว่า มาขอปูได้ ยังใดก็ เพิ่นบ่ได้ไม่มีก็ขอเขานิมิตเด้อความฝันเด้อปูเด้อ คน
ออกมาแล้วก็สิฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าเลขว่าหันเข่า572213เข่า 3ตัวแต่
อ่า
FC เพิ่นไปเอาตั้งแต่224ว่าซั่น
อ
เพิ่นก็ว่าเห็นอยู่ว่าซั่น
ื ม อืม
เพิ่นไปเอาแต่224ว่าซั่นว่า มันขึ้นอยู่กับถือเลขตัวมักพอดีอ่ะ
เออ
ตัวเพิ่นมักพอดีนะครับ ก็เลย ตัวใดละออกมาตัวแรกกัน มันมองกองมองกองออกมา
เห็นบ่พี่น้อง
นะครับผมรอไปพร้อมกันครับ มันออกมาคือ8ครับ FC ครับผม
อืม
84ชัดเจนครับ FC ครับผมมาลุ้นตัวที่3ไปพร้อมๆกันครับ
โอ้เลขครับ
โอ้ชัดเจนเลย848นะ นั่นน่ะพวกเพิ่นที่เหยียบหัวรถเปรย์แล้วเนาะ
อืม โอ
ไม่แท้มันอ้ยู่หัน โอ
เอา 848พี่น้อง
้ ครับผม848ได้ครับเด้อ
เนาะ
FC ครับผมเราไปรุ่นอีกว่าปูว่าคอของที่2 เป็นตัวใดนะครับเนาะ
อืมครับผม
เอา สองหม่องเป็นเลขหาบทั้งสองหม่องครับอยู่หัน848หาบแท้ๆอยู่นี่เป็น557นะครับเด้อ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแล้วครับไปขยายเบิ้ง ความชัดเจนครับ FC ครับ แล้วก็สิสรุปตัวเลขให้ปูขอให้ต่องวดครับจังใดกับมาฟังปูอีกทีหนึ่งเนาะ เพิ่นปูผู้มันที่มาเหยียบหัวรถพอไว้ไว้อีกบ่ครับ FC ครับผม เลขให้ตัวเลขก็ปู
อันนี้นะยังไงยัง
ปูบอกให้แน่ฟังในปูครับ
นี่ 4757
4757
เบิดเท่านั้น
หมดเท่านั้น
เบิดความสิเว้าเลย
ครับผม
เบิดเลยดิ
คือมันมีสองพุ่มเนาะปูเนาะปูไปขอไว้ให้
อืม
อันเดียวกัน
นะครับผม
เดียวกัน4757
4757 บ่มีสามตัวบ่ปูมีแค่สองตัว
นี่คือสอง
อืม
มันมาแบบไอ้กับสีเบ้าให้ฟังอยู่นี่
ครับผมบอกให้ฟังในอยปูจังไดเกาะ
คือ เข้าไปเอาวันแรกเนาะ
ครับ
ครับผม
848นั่นบ่
ครับ
อืม
บานนี้เอาสีมาใส่7เป็น47
โอ้
บานนี้อยู่นี่อยู่เงามันนี่557นั่นบ่
ครับผม
557เอา5มาใส่7
โอ้
เลยได้สองตัว
โอ้มีแค่สองตัวสองหาง
เนี่ย
เออครับผม
ใครจะได้สามตัวคือ YouTube แม่นบ่ปู
แต่ว่าปูสรุปไปแล้วคือมีแค่สองหางแค่นั้น
เนี่ย
เอา4757ครับ FC ครับผม
ที่757เท่านั้นนะ
ครับผม
อันนี้คือ เลข บ่ได้แม่นเลขนี่มีได้
โอ้
เลขที่เฮาเห็นเนาะ
ครับผมครับ
เลขที่เฮาเห็น เลยมาสรุปให้เห็นได้สองหางไว้
ครับผมเอาแค่สองหางไว้เนาะปูเนาะ
แค่สองหางไว้ก่อน
เอาเสียคำปูครับ FC ครับวังหันพอไว้ อันเทียงเพิ่น
สองหางไว้ก่อน
ครับผมสองหางไว้ก่อนครับ FC ครับผม
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับผม
สรุปตัวเลขได้แค่สองหางนะครับเด้อที่เลขสามตัวมากคือเลขถูกมา858กับ557ปูว่าได้แค่สองหางแค่นั้นเลขมีล่างมีบนครับ FC ครับผม
แม่น มันอันนั้น มันเพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเด้อ
โอ้เพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเพิ่นให้แค่สองตัวว่าซั่นครับ FC ครับผม
ที่บอกให้
ครับ
แค่สองตัว
ครับ สุขมันดำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมแค่เอาแค่สองตัวกับพ่อละวะที่ปู
แค่สองตัวก็พอละ
ครับผม
อืม
ครับ ให้สู้ให้มาน้ำกันครับ FC ครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับผม